นี่ครับที่สวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสระเกศครับนี่น้องกุ๊กเขาหาอะไรมาเล่นให้ให้ชมกัน นี่
เม็ดป๊อแปะ
มันเป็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 นเม็ดของของดอกต้อยติ่ง เขาเรียกเม็ดเม็ดปอแปะนี่นี่นี่ลองลองจะดูลองจะอ่าลอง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 ที่นั้น
ลองเอาเม็ดหนึ่งก่อน
อ่าลองลองลองน้องกุ๊กก็ลองให้ดูเนี่ย นี่ อ่าเออเออเออ
มันจะแปะ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยเอาเอาเอาใจไปเยอะๆใจเยอะๆเอาใจไป
เยอะๆหมดเลยนะ
ใจไปอีกอ่ะเอาใจไปอีกเอาเอา เอา เอาดูที่มันเป็นยังไงบ้างเอาเอาโอ้โหโอ้ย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 โอ้โหดูโอ้มันกระโดดเนี่ยเนี่ยมันแตกแตกตัวได้เวลาโดนน้ำมันจะแตกตัวแป๊ะแป๊ะแป๊ะนั่นน่ะโอ้มันว่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ไวมากเลยไวมากเลย
เฮ้ยยังไม่หมด
เนี่ยกระโดดมานี่กระเด็นมานี่ระเบิดเนี่ยเม็ดมันจะนั่นเลย มันมันจะแตกไง นะมันมันแตกไงไหนก็เนี่ยเดี๋ยวนะกุ๊กนะกุ๊ก นะกุ๊กมาเล่นนะนะนะนี่สนุกนะนะวันนั้นว่าเลยนะนะมาพักผ่อนกลางเต็นท์ในสวนแล้วก็มาเก็บเม็ด เม็ดต้อยติ่งมาเล่นก็เรียกเม็ดเม็ดปอแปะนะเก็บเล่นสนุกสนุกได้ครับโอ้โหวันนั้นว่านะดอกสีม่วงๆครับ ดอกสีม่วงๆนะนี่สตอมีนะน่ามาแช่น้ำไว้เนี่ยเนี่ยโอ้น่ากินมากนะ นะ นะ เดี๋ยวผัดเดี๋ยวผัดกับปลาเค็มให้กินให้อร่อยเลยโอ้เดี๋ยวเออมันปลาเค็มปลาเค็มก็จะมีทอดมาแล้วเนี่ยปลาเค็มอร่อยอร่อย นี่ นี่มีปลาเค็มมาด้วย นี่ นี่ปลาเค็มนี่ของของดีของดีนี่ของดีนี่
ข้างในเม็ดก็คือแบบนี้ข้างในเม็ด
นี่ของดี ของอร่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเอาปลาเค็มให้ดูเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมด เดี๋ยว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 ผัดผัดกับสตอนี่ครับเนี่ยถ้าผัดกับสตอให้อร่อยเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยนะโอ้บรรยากาศมดขึ้นหมดแล้วนะเอาวางไว้นะนะนะโอเคนะนะก็เดี๋ยวมาลองเรามาสนุกสนุกในสวนนะทำอาหารอร่อยอร่อยกินกันนะนะเยี่ยมมากอ่ะเราเราไปไปชมบนโน้นไงอ่ะเอารถมารถจักรยานไปขี่ล่องล่องเนินเอาไปไป ไปเลย
จะไปหาเม็ดป๊อแปะกันด้วย
อ่าเล่นมาไปได้นี่นี่นี่เอาขี่จักรยานเอาไป
นี่เดี๋ยวไปเก็บเม็ดป๊อแปะ
ไป เอาไปไปไปนั่น ไปดูดิอ่ะ
เดี๋ยวไปเก็บ
เอาน้องน้องน้องกุ๊กจูงไปจูงไป จูงไป เอาจูงไป เอามาเอามามา
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับ โน่นไปบนโน้นน่ะ
ขึ้นที่ขอขึ้นที่จะปั่น
ไปบนโน้น นี่ครับนี่ครับ
ที่จะปั่น โอ้ยรีบขึ้นปั่นก่อน
นี่ครับ อ่ะ อ่ะ ยังไม่ขึ้นนี่ร้อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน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 แป๊บนึงเดินไปก่อนโอ้ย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 ไปไปไปน้องน้องกุ๊กไปแล้วน้องกุ๊กพาไปแล้วเนี่ย น้องกุ๊กมานำหน้านำทีมาแล้วเอาเอาเอา เอาไปจูงไป จูงเข้าไปจูงเข้าไป โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ นอนไปล่องเนินจากวันนอน สนุกครับอ้าวชั้นหนึ่งเลย
ปูเลยเราจะปั่นตรงหญ้าตรงนี้
นี่นี่ บรรยากาศดีมากนี่ นะไปล่องเนินบนโน้นนะนะโอเคนะสนุกสนุกครับมานี่นี่ นี่แล้วก็ขี่รถจักรยานเล่นนะมาขี่จักรยานเล่นกันในสวนนะบรรยากาศดีมากโอ้โหแจ๋วมากเนี่ยเรียวเนี่ยนะนะโอเคครับมายังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะนะเที่ยวพักผ่อนนะนะมาดูลูกมะนาวมะนาวเก็บลูกมะนาวทำส้มตำอะไรก็ได้นะโอ้โหมะนาวเป็นช่อใหญ่ๆเลยนี่ออกออกออกเป็นช่อเนี่ยนี่ นี่โอ้โหดกมากเลยเนี่ยโอ้โหเยี่ยมเลยสุดยอดเลยนะ นะ สุดยอดเลยเนี่ย แล้วก็ขี่จักรยานเล่นนะ นะกินเล่นกันในสวนนะโอเคนะนะเยี่ยมมากขี่จักรยานเล่นในสวนสนุกครับบรรยากาศดีมากโอ้โหเยี่ยมมากสุดยอดนะ
ปูดูท่าแว้น
นะโอเคครับ นะ นะมาน้องวางอ้าวโอเค อ่าเดี๋ยวไปลุยกันนะโอเค นะอยู่ติดถนนแล้วครับมา สวนบรรยากาศดีมากๆนะการเต้นในสวนพักผ่อนครับนะ โอเคครับ นะโอเค